มีโอกาสได้ไปคลายเครียดด้วยการจัดดอกไม้แล้วคลายเครียดมากๆ แล้วก็มัน feel good อ่ะ ถ้าเราเป็นรุ่นน้องเราก็ต้องเคารพรุ่นพี่นะคะห้ามแย่งค่ะ เกาเองสวยงาม สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวเพจรักหมอนัทดินะคะ ก็วันนี้ขออนุญาตเปิดคลิปในรถนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเนาะ เราต้องหาที่ปลอดภัยในการเปิดคลิปนะคะ ก็ ด้วยวันนี้เนี่ยหมอมีนัดอีกแล้วค่ะ ก็คือมีนัดเนื่องจาก episode ก่อนๆเนาะหมอมีโอกาสได้ไปคลายเครียดด้วยการจัดดอกไม้ มันคลายเครียดมากๆ แล้วก็มัน feel good อ่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบครั้งนี้ฉันต้องไปอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ย ก็เลยมีนัดกับรุ่นพี่ชื่อพี่ชุยนุ้ยนะคะ เป็นเจ้าของร้าน Petal and Her Flower เนาะเขาก็ชวนมาจัดดอกไม้อีกนะคะ ก็รู้สึกว่าโอเค ไปตบปากรับคำไปเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้จัดดอกไม้แบบธีมไหน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
Hi
บล็อกเกอร์ของดิฉัน
วันนี้จะมาทำเวิร์กช็อปอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะธีมแบบไหนนะคะ วันนี้หมอนุ่มจะทำเป็นแบบไหนคะ
ดูสิ
วันนี้จะทำเป็นสี
เป็นสีอะไรคะ
เป็น blue blue ใช่ไหม
blue blue
ค่ะ
โอเค
นางมี Pinterest ในใจ
ใช
ได
แล้ว
่
้ โอเค ไปเลยค่ะ ก็คือให้เลือกดอกไม้ก่อนที่เราชอบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สักกี่ดอกนะคะคุณนุ่ม
ประมาณ15 ดอก
ประมาณ15ดอก
ใช่
โอเค ได้ค่ะ แน่นอนที่ฉันจะต้องเลือกคือสีเหลือง วันนี้จะมาโทน เหลืองส้ม แล้วก็น้ำเงิน
เหลืองส้มน้ำเงินอ๋อ
เหลืองส้มฟ้าน้ำเงิน แค่นั้นพอ
มีความตัดกัน
เมื่อวานแดงแล้วไง เมื่อวานแดงแล้ว
ใช่ใช่
เราต้องใส่ไว้ในแจกันที่เราอยากจะเอาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่อยเอามาจัดอีกที
โอเค ได้ค่ะคุณนุ่ม
ให้หมอนัทเลือกดอกไม้แล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่ต้องมีก็คือดอกนี้จ้ะ เล็งไว้แล้วจ้ะ นี่ ดอกอะไรนะ ดอกทานตะวัน ใช่ไหมคะ
Sunflower
Sunflower นะคะ คู่กันกับดอกกุหลาบสีเหลืองค่ะ แล้วก็ดอกที่เราอยากได้แต่เมื่อคืนค่ะ ไม่รู้ว่าดอกอะไรค่ะ สีส้ม อยากได้มากเลยอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันมันคือดอกอะไรแต่มันดูน่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ยดอกเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีสีตัดนิดนึงก็อาจจะเป็นขาวขาววิขอสักหนึ่งดอกได้ไหมคะ
เอาเลย
มีคนจองไว้หรือยัง
อ๋อหมายถึงอะไรไฮเดรนเยียเหรอ ของนุ่ม
เอาของนุ่มเหรอไม่เอา ไม่ได้ค่ะ เราจะแยกหมอนนุ่มไม่ได้นะคะ
หมอนุ่มตั้งใจเป็นช่อเลยนะ
เขาตั้งใจมาเป็นช่อค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ยูเอาอันนั้นแทนเออใช้ได้เลยนะใช้ได้เลย
สีฟ้าได้ปะ อันนี้ไม่ใช่ของหมอนุ่มใช่ไหมคะไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ได้เลย
เราเป็นรุ่นน้องค่ะต้องเข้าใจ ถ้าเราเป็นรุ่นน้องเราก็ต้องเคารพรุ่นพี่นะคะห้ามแย่งค่ะ อันนี้คือดอก อะไรคะคาร์เนชั่นใช่เมื่อวานก็จัดอะไรแต่ลืม
หลัก
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ่ะอันนี้หมอนุ่มเอาหรือเปล่าคะไม่ได้เอาใช่ไหมคะโอเค
คาร่าลิลลี่
เฮ้ย เริ่มรู้สึก colorful เกินไปแล้วตอนนี้ คาร่าลิลลี่มันจะเข้ากันไหมเนี่ย เดี๋ยวไปรอดูก่อนละกันว่ามันจะเข้าหรือเปล่า ก็ประมาณนี้แหละเนาะน่าจะพอแล้วเอาสีส้มก่อน คือชอบสีส้มมากเลยอ่ะเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลว่ามันคือดอกอะไร
นี่ไงเดี๋ยว Google ได้เลย
ได้ค่ะ
ครบยัง15ยัง
ครบยัง
1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
12เนื่องจากว่าเป็นคนโลภ <laughs> ก็คือตอนนี้จะไม่ใช่โทนเดียวกันแล้วมีทุกโทนตอนนี้ เป็นคนโลภอะค่ะต้องเข้าใจ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่า โอเคประมาณนี้ค่ะ
เขียวไหมคะ
อันนั้นได้ไหมคะ
ได้ได้สิเยอะแยะ
ได้ใช่ไหม
ได้
มันจะเป็นรูปแบบไหนเนี่ยไม่รู้แล้วตอนนี้
คือตอนนี้ก็จะเป็น tropical ละ
เอา tropical แล้วค่ะจากตอนแรกสีอะไรนะ
เออ
พาสเทล
พาสเทล
ยังไงก็ต้องเป็นตัวเราอะเนาะ
แต่ว่า
tropical เนาะความร้อนแรงอะไรอย่างเงี้ย
tropical ก็คือแบบมีแบบเหมือนอารมณ์
คือเราไม่สามารถฉีกพาสเทลออกมาได้จริงๆดู
ป่าป่า เออ
tropical เลยนี่ค่ะอันนี้คือดอกไม้15ดอกที่นัดเลือกนะคะ ซึ่งก็คือตอนแรกบอกว่าธีมพาสเทลเอาเลือกไปเลือกมาอ้าวเป็นตัวเองซะงั้น tropical ค่ะ ไม่มีความเป็นพาสเทลอีกแล้วหมอนุ่มเลือกค่ะ
เลือกแล้ว
เอาหมอนุ่มเลือกแล้วเหรอ
นี่เราเลือกแล้ว
อ๋ออันนี้ของหมอนุ่มอ๋อที่เมื่อกี้เราเกือบที่จะหยิบของเขาไป
แต่ว่าเราต้องเลือกใบเพิ่มใช่ไหม
วิขอสักหนึ่งดอกได้ไหมคะอันนี้ของเขาคือเขาเป็นโทนฟ้าขาว แต่ของนุ่มเขาดูความเป็นเขาเลยค่ะ
เป็นเนาะ
ดูวันนี้เขาก็แต่งตัวมาเข้ากับธีมด้วย
ใช่เราคิดมาแล้ว
เขาคิดมาแล้วค่ะหมอนุ่มเขาคิดมาแล้วค่ะ
แต่อันนี้พี่ต้องบอกว่าพี่ก็ยังไม่ได้เก่งมากนะสำหรับ
ถ้าไม่มีโควิดเจ๊ก็จะเข้าประกวดละ
<laughs> บ้าบอไม่ใช่หมายถึงสไปรัลมันเมื่อยมือไง พยายาม เอาเหลืองออกจากเหลืองเนาะ
อ๋อเอาเหลืองเอาจากเหลืองเหรอ
เออคืออยากให้สีเดียวมันชนกันอะ
ยากกว่าแจ็คซันอีกค่ะทุกคนเข้าใจแล้วค่ะถ้าใครที่ซื้อดอกไม้แล้วมันเข้าช่อนะคะแพงก็อย่าไปว่าเขานะคะ
อันนี้คือถ้าสังเกตนะจะมีดอกค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่ายังไม่ค่อยมีไอ้พวกใบ น่าใส่ใบเข้าไปเพิ่มหน่อย
โอเค ได้แหละ ต้องเอาใบอีกไหมคะ
ไม่สวยแล้วแต่ก็จัดเพราะว่าคาร่ามันโดนบังเนาะ
ต้องเอาคาร่าขึ้นมาหน่อย
ก็จัดสูงต่ำ โอเค อ่ะแล้วก็เดี๋ยวพันสกอตเทปเลย สวยนะ
สวยอยู่นะ ก็คือพันเลยเหรอ
ใช่พันตรงเอวมันนะ แน่นๆนะ
Tropical ค่ะ นี่
เก่งนะเนี่ย
ไหนไหนหมอนุ่มโชว์สิ ของหมอนุ่มเป็นพาสเทลนะสีฟ้า นี่สวยแม่
อ่ะสิ่งที่ต้องทำก็คือคลี่สำลีออกมา
อือหือ
แล้วก็ไป กะให้พอที่จะคลุมทั้งหมดเนาะ
อืม
เออรู้สึกว่ามันแน่นแต่ว่า
นี่ขออวดค่ะ นี่ช่อดอกไม้ของเราเองนะคะ ก็คือ ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่า ทำยังไงตัดไปก่อน
ชิ้นแรกคือจะเป็นพัด อย่างนี้ก่อนเนาะ ใช่ปะ แล้วก็ จัดให้ตรงนี้มันเป็นสักสาม
อ๋อ
อ่ะ ปิดประมาณนี้
อืม
แล้วก็พันสกอตเทป
อ๋อต้องพันสกอตเทปอีก อันนี้คือการเข้าช่อค่ะ ก็จะมีแผ่นปิด ข้างหลังข้างหน้าใช่ปะแล้วก็เดี๋ยวมีข้างหลัง ก็วันนี้นั้นเลือกสีเขียวเพื่อจะได้ให้ดอกไม้เราอะมันเด่นขึ้น
คือเราจะวางตรงอย่างนี้ก็ได้แบบเป็นอย่างนี้เนาะคือจะวาง
อืม
อย่างนี้ก็ได้ สมมติวางเอียงๆแล้วก็จับตรงนี้เข้ามาเสร็จแล้วก็
อือฮึ
อย่างนี้ ข้างนี้มันจะยาวไปหน่อย
มือใหม่นะคะต้องให้ ผู้เชี่ยวชาญ เขาทำให้เราค่ะ
ก็เหมือนกันเวลาทำก็คือเอาเข้าใช่ไหมเพราะว่าเราจะให้ ตรงนี้มัน ไอ้นี่น้อยที่สุด
มันไอ้นี่
เปิดหน้าอะไรเงี้ย
โอเคค่ะ
นี่แล้วก็พันสกอตเทปเหมือนเดิม
เกาเองสวยงาม นี่ค่ะ ผลงานของเราในวันนี้ค่ะ สวยไหมคะทุกคนนี่ก็ ช่อนี้นะคะ เราคิดไว้แล้วค่ะว่าเราจะให้เป็นของขวัญวันเกิดเพื่อนสนิทของเราคนหนึ่งก็ happy birthday นางด้วยนะคะ ชื่อหมอโบนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่านางว่างเนี่ยอยากจะนัดมาทำกิจกรรมร่วมกันอีกนะคะ ของหมอนุ่มค่ะ สวยงามไหมคะน้องโบโทรมาหาเหรอ สวยงามค่ะ รอชม สวยค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะสำหรับผลงานของเราสองคนวันนี้นะคะ อันนี้คือของหมอนุ่มค่ะ ออกแนวพาสเทลไหมคะ ส่วนนัทค่ะ tropical มากค่ะ สมกับเป็นเรามากๆเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ หมอก็ได้จัดเข้าช่อดอกไม้ไปแล้วเนาะ ก็สำหรับผลงานวันนี้ก็โอเคมากๆ ชอบประทับใจคลายเครียดนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามเพจนะคะ รักหมอนัทดินะคะ แล้วก็ไปติดตาม IG หมอนุ่มได้นะคะ หมอนุ่มโสดค่ะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย เป็นไงบ้างคะเพื่อนขอคะแนนหน่อยค่ะ ของขวัญวันเกิดค่ะ จัดดอกไม้ให้เพื่อน Happy Birthday ค่ะ 10 10 10ค่ะทุกคน10 10 10นะคะ นี่จัดตั้งใจจัดให้เพื่อนเลยนะ Happy Birthday สุดๆ แต่วันนี้หมอโบ เนี่ยดูสิ สตาร์ฟยังไงอะคะ สตาร์ฟได้แค่ไหนเชียวฮะ